สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ Sc ก็เผอิญลงคลิปไปนะครับวันก่อนเที่ยวพาไปขายพี่เอก็เป็นเรื่องดราม่าซะอีกนะครับก็เป็นประมาณว่าเอเนี่ยซื้อไม่ดีนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอเนี่ยซื้อดีแต่มันเป็นน้องไงมันเลยติดงองแงนิดนึงมันก็ซื้อปกติแหละและอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เออคนไปดราม่าไอเนี่ยซื้อไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย มันมันซื้อวันหนึ่งก็หลายตังค์นะบางทีก็เป็นแสนต่อวันหนึ่งซึ่งผมเนี่ยวันนี้อยากจะให้ทุกคนเห็นว่าในการซื้อขายของไอเอเป็นยังไงซึ่งผมเนี่ยได้พระมาชุดหนึ่งซื้อเมื่อเช้านี้นะครับอย่างเงี้ยผมซื้อมาประมาณสัก เจ็ดพันแต่ผมอะอยากได้กำไรทุกอย่างต้องได้กำไรนะครับนี้นะอันนี้ซื้อมาประมาณยี่สิบนะครับเดี๋ยวมาดูว่าผมจะได้กำไรเท่าไหร่เดี๋ยวผมก็อาจจะเปิดเผื่อไปหน่อยนะครับส่วนอันนี้ก็ซื้อมาประมาณ สักห้าสิบ ห้าสิบหรือห้าสิบห้าผมจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ถ้าผมเดินไปขาย A เนี่ย เอมันจะซื้อผมยังไงแต่ผมเนี่ยจะปัดพี่เอออกเลยจะไม่ให้พี่เอเกี่ยวเลย แล้วมาดูว่าตัวตัวกับผมเนี่ยมันจะใครชนะแล้ววันนี้มันจะซื้อเราเท่าไหร่นะครับ จริงๆต้องบอกว่าไม่อยากให้เป็นดราม่านะ พยายามทำคลิปที่มันเรียวที่สุดแล้วแล้วก็ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามด้วยเดี๋ยวมาดูนะว่าวันนี้จะยังไงเดี๋ยวกล้องอะหลบอยู่ตรงนี้นะครับอย่าให้เห็นกล้องนะเข้าเข้ากำแพงไว้ก่อนเดี๋ยวเดินไปเราจะไปคุยกัน หลบหลบกล้องไปนิดนึง อ้าวพี่เอไอเอเฮ้ยเอ นี่ดิโหนอนทำไมอ่ะ นอนทำไมก่อนนอนทำไม
รอลูกค้า
มานี่
อะไรอ่ะ
นี่
เฮ้ยเอ้ยตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนเอาดีๆเอาดี
เมาเมาเนี่ยวันนี้พี่พี่ได้ความมาชุดนึงเราแบ่งให้เออ แล้ว
เท่าไหร่บ้างอ่ะ
เดี๋ยวนี่กตีราคากันเดี๋ยวมันใจเย็นดิ อันนี้
ได้
อ้าวกดนี้เล่มทองเอาไป ยี่สิบสามแล้วกันราคาเนี่ยกำลังสวยอันนี้เอาไปเก้าสิบ อันนี้เสมาเงินเลี่ยมทองเอาไปเก้าสิบ อันนี้พี่จำทุนไม่ได้ว่าห้าสิบหรือห้าสิบห้าเอาหกสิบห้าแล้วกันเอา
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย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 ดีๆนะ
ยี่ตาก่อน โอ้ตาเบอร์เพิ่งตื่น นี่คนนี้คนนี้นี่เอายี่สิบสาม
ดีๆนะ ยี่สิบสามดิเอายี่สิบสามดิพักแล้วโอเคสวยอยู่แต่ผิวนั่นดรอปๆหน่อยแค่นั้นเอง เอาอย่าเพิ่มมึงส่องให้ครบก่อนแล้วค่อยค่อย
โอ้ก็ต่อไม่ได้ไง
เดี๋ยวค่อยต่อเดี๋ยวค่อยต่อใจเย็นไม่ต้องรีบ
ๆเฮ้ยฟื้นยังวะ
แสงบอล
ได้เสียอยู่แล้ว
ได้อยู่นะอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะมา
มาเด้อันนี้ไงก็เดี๋ยวก็จะพึ่ง
ไม่ต้องไม่ต้องถึง อันนี้ไม่ต้องถึงมือพี่นะ
เอาไม่ต้องพี่อยู่เฉยเลยอันนี้ผมผมอยากปะทะกับมัน
อ่า โอเคไม่ต้อง อ่าอ่าอ่า
อ่ะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้
อันนี้สองหมื่นได้ไหมผมนี่
โหไม่ได้โหที่ถูก
ทำไมอ่ะก็นิดนึงก็ขอมีมุมหน่อยดี
นี่นี่อืม เอางี้เอายี่สิบเอ็ดมีได้กับไม่ได้
อ่ะอันนี้ได้ซื้อ
อ่าอันนี้อันนี้เหลือเหลือมุมให้แล้วหน่อยนึง
อ่ะอันนี้ผมมีมุมอ่ะเดี๋ยวมุมหน่อยนึง
แต่อันเนี้ยพี่เปิดหกสิบห้ากันแต่พี่จำไม่ได้ว่าพี่ซื้อมาเท่าไหร่
เอาอย่างนี้กลมๆไปถั่วองค์นี้หกพันแล้วกันพี่
อ่าอย่างนี้ได้เสียอย่างนี้สวยจมูกดี
ซื้อให้ อ่าได้อย่างนี้ได้
ส่วนอันเนี้ย
อ่า
ต้องบอกว่าพี่ซื้อมาแพงนิดนึงเอาเก้าสิบ
อันนี้มันจะล้นนะเลยพี่
ล้นเหรอก็ลองดูก่อน เออ
สวยป่ะ
ก็สวยอยู่อ่ะ
สวยนะสวยเงิน
เจ็ดสิบห้าได้ไหมพี่
จริงๆอยากแบ่งให้นะแต่มันได้กำไรนะ
โอ้อย่าดึงเลยนิดเดียว
เอางี้ไม่ดึงไม่ดึงเอาแปดสิบปีได้กับไม่ได้แล้วอะ นี่คือราคานี่ที่เหลือให้ช่องให้แล้ว
อ่ะได้ปิดประตูขาดทุนผมซื้อให้
เอางี้เนี่ยทั้งหมดสามองค์เนี้ยยี่สิบเอ็ด
อ่าคิดคิดตัวเลข
ยี่สิบเอ็ดอันเนี้ยแปดสิบ
เออ
อ่าแปดสิบยี่สิบเอ็ดเป็นยี่สิบ
ยี่ยี่สิบ
เป็นเท่า
เก้า
เก้า
ไหร่นะ
อ่ายี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าก็หกพัน
หกพัน
อ่าสามสิบห้า
ยี่สิบเก้าสามสิบห้า
เออ
อ่ะขอเป็นเงินสดได้ปะ
ได้ได้มี
เอาเงินสดดีกว่าพอดีพี่ไม่มีเงินติดตัว
ได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
สามสิบห้า
สามสิบห้าของเงินสด
สามหมื่นห้า
อ่าของเงินสดหน่อย
อ่าสามหมื่นห้า
อะไรอยู่ดีตื่นแบบ
ไม่ได้คือเนี่ยชกชกตอนเมาเนี่ยจะได้เปรียบกูจะบอกให้ชกตอนเมากูเก่ง
มาก็มาเอามาอัด นี่ผมคำนวณถูกแล้วใช่ไหม
โอ้โหราคานี้มีให้กินแล้ว
เฮ้ยน้อง
สี่ห้า
ขอถามอีกคำ รอดใช่ไหม
รอดูผมเหลือช่องว่างให้อยู่แล้วผมเหลือช่องว่างให้อยู่แล้ว
อ่า เฮ้ย
แปดเก้าสิบเอ็ด
ตื่นมาก็ฟัดเลยไว้เดี๋ยวรู้เรื่อง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
เป็นแผนกขายอยู่เฉยๆนี่เขาแผนกซื้อ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยี่สิบแล้ว
สามสิบแล้วนะสาม
อันนี้สามสามสิบห้า
สามสิบห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนับเงินอีกทีก่อนเพื่อความมั่นใจ
อ่า อะไรเนี่ยนี่สรุปว่าผมซื้อ
ซื้อเลยนี่คือนี่แบ่งให้แล้วนะ
รู้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อะไรหลับอยู่แล้วว่ามาพ่อไม่จัดการ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
มีกิน
กินปะวะเนี่ย
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
มีกินแต่ไม่ติดค้างเขี้ยว
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามสิบห้าอ่ะอย่างงี้เดี๋ยวกูจะบอกอะไรมึงอย่างหนึ่ง
อะไรวะพี่
จริงๆเนี่ยกูแอบถ่ายคลิปมึงอยู่คือเมื่อวานเนี้ยที่กูลงไปเนี่ย
จริง จริงไง
มันมีดราม่าเยอะว่าเฮ้ยเหี้ยมึงซื้อไม่ดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆเขาไม่รู้แต่ครั้งนี้กูก็เลยบอกว่า
ดราม่าอะไรวะพี่ อ๋อ
กูซื้อได้เมื่อเช้ากูก็เลยอยากลองดูว่าเออทำคลิปเนี่ยออกไปให้เห็นว่าจริงๆการซื้อขายจริงๆเนี่ยมันคือแบบนี้แล้วเราซื้อไว้ทุกวันก็แอบไอ
อ่า แล้วตั้งกล้องตรงไหนวะ
โอ้ย
สัตว์
เนี่ยโอ้โหคนตัวแสบ
ไอโอ
คือจะพูดให้ฟัง
เลย
้
ว่า จริงๆแล้วการซื้อขายทุกวันอ่ะคนที่เขาไม่รู้เขาอาจจะไม่รู้แต่จริงๆเราซื้อขายกันวันหนึ่งเป็นแสนเพราะฉะนั้นเนี่ย คลิปบางคลิปเราเราเราทำให้เห็นเนี่ยมันชัดเจนที่สุดแล้วเพื่อลูกค้าจะได้เข้าใจเห็นแล้วนะกล้องกูอยู่นู่น
บางบางทีบางทีเขาไม่เข้าใจ
แล้วไม่ต้องไม่คิดจะมาแต่คือจริงๆเอาเป็นว่าราคามาเราซื้อจบแค่นั้น
รู้เรื่อง
นะเงินสดกลับบ้านกลับบ้าน
เอ้ขอบคุณครับ
รู้เรื่องซื้อดีซื้อดีใช้ได้
แปดซื้อดีอยู่แล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวต้องไปนะคำนวณก่อน เมื่อกี้เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ซื้อปลดหนี้สองหมื่นได้กำไรหนึ่งพัน ซื้อ สุขใจเนี่ยไม่แน่ใจว่าซื้อห้าสิบหรือห้าสิบห้าน่าจะมีกำไรพันหนึ่ง แต่ส่วนนั้นนะซื้อเจ็ดสิบขายแปดสิบเล่มอะไรชุดนี้ได้ประมาณสองพันห้าถึงสามพันประมาณนี้แหละแต่ถ้าถามว่ากำไรขนาดนี้โอเคไหมก็โอเคนะเราอยู่ได้ในวันหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วอย่าไปดราม่ามันเลยนะครับคลิปเนี่ยบางทีเราทำให้ดูจริงๆแล้วมันก็เกิดจากเหตุการณ์จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่อยากให้ดราม่าอยากให้ดูแล้วมีความสุขนะครับอยากให้ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านดูแล้วมีความสุขดูแล้วมีรอยยิ้มนะครับหรือว่าถ้าเป็นคลิปที่ช่วยกันก็อาจจะเป็นดูแล้วมีความรู้สึกดีๆมีพลังบวกเพิ่มเติมเท่านั้นเองนะครับวันนี้ไก่ เอส ซี ต้องฝากทุกท่านติดตามด้วยช่องทางของไก่ เอส ซี วันนี้ก็ต้องขอตัวไปเท่านี้สวัสดีครับ